ขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงให้ได้ยอด ร้อย ล้านต่อปี คลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังนะครับหนึ่งในเคล็ดลับนั่นก็คืองานคุณต้องมีคุณภาพ งานคุณต้องดีไซน์สวยตรงความต้องการของตลาดโค้ชบีก็ใช้เทคนิคนี้แหละครับที่ทำให้โค้ชบีขายดีมาโดยตลอด วันนี้โค้ชบีนะครับมาอยู่ที่เมืองควางโจวประเทศจีน และที่ที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือโรงงานผลิตเสื้อผ้างานป้ายนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับโค้ชบีเปิดคอร์สสอนนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะมีงานป้ายเป็นของตัวเอง ที่ต้องการจะมีงานแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับที่ต้องการจะขายเสื้อผ้าออนไลน์ให้ได้ยอดขายพันบ้านต่อวันเนี่ยเขาทำกันยังไงโค้ชบีแกะวิธีการมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับสอนคุณตั้งแต่จากศูนย์เริ่มตั้งไข่อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเลยนะครับว่าต้องมีการคิดคอนเซปต์แบรนด์ยังไง หากลุ่มลูกค้าเรายังไงทำยังไงให้คนมาซื้อเสื้อผ้ากับเราทั้งทั้งที่มีคนขายเสื้อผ้าอยู่เต็มตลาด แต่ทำไมต้องมาซื้อเสื้อผ้ากับเรา แล้วหลังจากนั้นยังไม่พอนะครับใน section ที่ สอง ของคอร์สนี้ครับโค้ชบีจะพาคุณบินมาที่กวางโจวประเทศจีน มาที่โรงงานผลิตเสื้อผ้างานป้ายอย่างที่คุณเห็นอยู่นี่แหละครับด้วยตัวคุณเองพาให้คุณมาดิวกับโรงงานด้วยโดยตรงเลยนะครับการผลิตเสื้อผ้าที่จีนมีข้อได้เปรียบมากมายนะครับคือเขาบริการแบบ one stop service เขาไปหาผ้าให้คุณเขาไปทำ pattern ให้คุณเขาหาอะไรตกแต่งของให้คุณนะครับเขา packaging ส่งให้คุณแล้วก็ส่งให้คุณกลับไปที่เมืองไทย ให้คุณพร้อมขายได้ทันที และ section ที่สามนะครับเป็น section ของการที่โค้ชบีจะสอนให้คุณขายครับให้คุณทำการตลาดเสื้อผ้าออนไลน์เป็นให้คุณขายบน Facebook เป็นให้คุณขายบน TikTok เป็นให้คุณขายทั้ง ไอ จี เป็นครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทั้งสาม section เนี้ยรวมอยู่ในคอร์สคอร์สนี้คอร์สเดียวเรียกว่าเป็น one stop service นะครับสอนคุณให้ความรู้คุณทั้งฝั่งซื้อ และให้ความรู้คุณทั้งฝั่งขายนะครับถ้าคุณสนใจอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอยากขายเสื้อผ้าให้ได้พันบ้านต่อวัน อยากขายเสื้อผ้าให้ได้ สิบ ล้านต่อเดือน อยากขายเสื้อผ้าให้ได้ร้อยล้านต่อปีโค้ชบีรับจำกัดจำนวนแบรนด์นะครับไม่ได้รับเป็นการทั่วไป ถ้าเกิดคุณอยากสร้างแบรนด์จริง ๆ ตั้งใจจริง ๆ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยเหมาะกับคุณมากๆครับคอร์สนี้
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์